สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคน พบกับยายบลค่ะพี่น้อง นะคะก่อนอื่นก็ต้องทักทายนะคะสวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนนะคะทักทาย FC ยายบล ทั่วโลกนะคะทักทายไปยังเพื่อนบ้านด้วยนะคะทั้ง เวียดนามนะคะพม่าพี่น้องฝั่งซ้ายสปป.ลาวด้วยนะคะที่เป็น FC ของยายบลที่ติดตามชีวิตการเป็นอยู่ชีวิตบ้านๆอีสาน บ้านๆอย่างยายบลนะคะก็ มื้อนี้นะคะยายบลกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานนะคะ2มื้อเป็น ออกพรรษาเนาะเป็นออกพรรษา ตักบาตรเทโวนะคะพี่น้องก็ตักบาตรเทโว ก็เรียบร้อยกันไปนะคะ เรียบร้อยกันไปบัดนี้ก็เฮาทำบุญเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็จะมานะคะทำมาหากินทำมาค้าขายพี่น้อง บัดนี้ยายบลเฮ็ดหยังยายบลเตรียมนะคะเตรียมบรรจุนะคะบรรจุ ปลาร้าบองนะคะบรรจุปลาร้าบองพริกปลาทูพริกแมงดา ซึ่งยายบลกะ เฮ็ดเป็นชุดนะคะเฮ็ดไว้เป็นชุดนะคะอาทิตย์2อาทิตย์เฮาจะเฮ็ดเทื่อนึงอาทิตย์2อาทิตย์เฮาจะเฮ็ดเทื่อนึงนะคะเบิดเป็นชุดแล้วเฮาก็จะเฮ็ดใหม่เฮาก็จะเฮ็ดอยู่นะคะนี่ประมาณนี้นะคะก็15โลถึง20โลได้นะคะพี่น้อง นั่นล่ะยายบลก็จะเฮ็ดเป็นชุดเป็นรุ่นนะคะ บัดนี้ ชุดที่เฮาเฮ็ดไป งวดก่อนมันหมดแล้วนะคะบัดนี้ยายบลก็เลยจะเฮ็ดชุดใหม่พอดีว่าน้องๆเขาก็มาสั่งเขาจะกลับกรุงเทพเขามาออกพรรษาเนาะ เขามาสั่งไว้พอดีมันเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเมื่อวานยายบลหลังจากไปตักบาตรเทโวมาเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเตรียมวัตถุดิบนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังเรียบร้อยนะคะมื้อนี้เฮาก็เลยมาทำการปรุงนะคะทำการปรุง บัดนี้ก็ยายบลก็ไปตลาดนะคะไปเอา กระป๋องเอาอิหยังมาบรรจุมาแพ็คนะคะพี่น้อง ถ้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะอุดหนุนอยากจะได้ปลาร้านะคะปลาร้าบองสูตร ยูทูบเบอร์นะคะสูตรยายบลปลาร้าบองยูทูบเบอร์สูตรยายบลหรือว่าพริกปลาทูพริกแมงดานะสั่งได้นะคะราคาถูกๆนะคะพี่น้อง กระปุกละ50บาทนะคะปุกบักใหญ่นะคะกระปุกละ50บาท ถ้าผู้ใดสนใจนะคะก็ ออเดอร์เข้ามาได้ที่098นะคะ280 4063นะคะ098 280 4063หรือจะนะคะทักไปทางเฟซนะคะ Facebook ก็ พิมพ์บน เลื่อยไทยสงนะคะบนบอใบไม้ลอลิงเว้นวรรคนิดนึงนะคะแล้วก็เลื่อยนะคะเลื่อยที่เป็นสระเอือนะคะลอลิงสระเอือ ไม้เอกออ่างยอยักษ์ไทยนะคะสระไอไม้มาลาย นะคะทอธงสงสอเสืององูคอควายกะลั่นนะคะบนเลื่อยไทยสงจะไปเอาอุบลเต็มๆเด้อพี่น้องเด้ออุบล เลื่อยไทยสงนั่นเป็นเฟซเก่านะคะซึ่งยายบนลืมรหัสเขาบ่ได้ก็เลยเลิกเล่นไปแล้วนะคะก็เลยมาใส่ บนเลื่อยไทยสงซื่อๆนะคะถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งปลาบองนะคะไว้ไปติดบ้านติดครัวนะคะไว้ไปกินนะคะเป็นอาหารอีสานของเฮานะคะปลาร้าบองนะคะไปกินกับข้าวเหนียวอ่อนๆหรือจะเป็นข้าวสวยคลุกร้อนๆมี นะคะมีผักเนาะมีถั่วฝักยาวมีแตงกวามีผักลวกผักต้มนะคะเฮาก็สามารถเอามากินได้แบบ ง่ายๆนะคะบ่ต้องยุ่งยากอีหยังนะคะหรือว่าใครอยากจะกินสุกนะคะอยากกินสุกก็ตั้งกระทะร้อนๆตั้งกระทะไฟพอประมาณนะคะใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ลงไปคั่วนะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยได้กินปลาร้าสุกที่มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะพี่น้องสั่งเข้ามาได้นะคะสั่งกับยายบนได้เด้อ เอาบรรจุนะคะก็ จริงๆแล้วนะคะถ้าเป็นกระป๋องรุ่นเก่าเนาะก็เป็นกระป๋องรุ่นเก่ายายบนก็จะบรรจุได้ที่200 กรัมนะคะ200 กรัม200 กรัมนี่ ก็เท่ากับ2 ขีดเนาะ200 กรัมบัดนี้ ได้กระปุกรุ่นนี้มานะคะพี่น้องได้กระปุกรุ่นนี้มา มันมีความสูงนะคะ มันกลมแล้วก็สูง มันก็เลยแบบว่าถ้าเราจะใส่ยัดลงไปคักๆเลย มันก็เฮ็ดให้ฝาปิดบ่ได้เนาะก็เลยได้ 1,000 โอ้190 กรัมนะคะบ่ถึง200 กรัมนะคะขาดไปนิดนึงพี่น้องแต่ก็โอเคอยู่นะคะ มันเป็น กระปุกแบบ โอเคนะคะพี่น้องหนักนะคะเนี่ยหนักว่ามันกระปุกหน่อยๆเด้อปุก50 บาทนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะพี่น้องสั่งเข้ามาได้ เดี๋ยวยายบนจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะยกเว้นประเทศนอกเด้อยายบน บ่สามารถจะส่งให้ได้นะคะสำหรับประเทศนอกเนาะ แต่ยายบนเป็นหนี้ผ้าพันคอเพิ่นอยู่ตอนนี้ก็ สองเจ้าน่ะก็ยังบ่ทันได้ส่งให้เพิ่นได้อยู่พี่น้อง ยังส่งบ่ได้ยังบ่ทันได้ติดต่อสอบถามทางไปรษณีย์ของต่างประเทศเลยว่าส่งได้หรือส่งบ่ได้จังซี่นะ บัดนี้ เดี๋ยวช่วงใกล้ๆปีใหม่นะคะใกล้ๆปีใหม่ยายบนก็จะรีวิวผ้าพันคอเด้พี่น้อง ผ้าพันคอซึ่งเราทำจากไหมขนแกะนะคะผ้าพันคอมีหมวกมีผ้าพันคอนะคะยายบนเฮ็ดเองนะคะ ถักเองกับมือนะคะ ชุดละ800 บาทนะคะอันนั้นชุดละ800 บาท เดี๋ยวก็ให้ใกล้ๆปีใหม่ให้มันหนาวกันเด้อยายบนสิรีวิวพี่น้อง ยายบนสิรีวิวผ้าพันคอให้เบิ่งนะคะช่วงใกล้ๆปีใหม่ให้มันหนาวก่อนเนาะ ก็เลยหัน ข้างให้ โทรศัพท์ ให้กล้อง ยายบนก็ได้เนาะจักได้ยินบ่ได้ยินเด้อพี่น้อง จักสิได้ยินบ่ได้ยิน นะคะก็นี่เป็นปลาร้าบองของเฮานะคะเป็นปลาร้าบองของเรา ยายบลทางสั่งน้ำหนักนะคะทุกกระปุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ สั่งทุกกระปุกนะคะ ปริมาณเท่ากันหมดเลย เฮาสั่งเฮาแพ็คเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็จะติดฉลากนะคะติดสติกเกอร์ติดโลโก้มันแล้วก็ ซีลฝานะคะซีลฝาบ่ให้อากาศมันเข้าบ่ให้มันฟิวมันหยังเนาะ จ้ะพี่น้องจ๋านะคะ เด้อ ใครสนใจก็สามารถสั่งจองได้นะคะสั่งจองได้ที่098 280 4063นะคะเบอร์ของยายบลเองนะคะ ส่งให้คิดราคาเท่าไหร่ในการส่งนะคะบวกค่าส่ง80 บาทเด้อพี่น้องสั่งหลายกับ80สั่งหน่อยกับ80นะคะ สั่ง2กระปุกกับ80สั่ง10กระปุกยายบลก็คิด80คือเก่า ค่าส่งนะคะอันนั้นคือค่าส่ง สั่งหลายก็ได้กำไรนะสั่งหลายคือได้เปรียบนะคะเพราะว่า ยายบลเป็นคนออกให้เองนะครับถ้าสั่งมาหลายเนาะ น้ำหนักมันเกินนะคะเขาจะส่งด้วยEMS นะคะเขาส่ง EMS เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดสั่งมาคือเราส่ง EMS ด่วนเลยนะคะส่งด่วนให้ทุกกล่องนะคะส่งให้ทุกกล่องเฮาสิมีกล่องมีหยังของเฮาเรียบร้อยนะคะส่งให้เรียบร้อย ถ้ารอรับอย่างเดียวนะคะถ้า ช้าเกิน3วัน ก็เช็คดูได้ว่ามันไปตกค้างอยู่ที่ไหน นะคะหรือว่า ยานเย้บนบ่ส่งให้นะคะก็สามารถเช็คได้นะคะว่าสินค้าส่งมาจริงไหมนะคะเฮา พอเฮาส่งของปุ๊บเนี่ยเฮาจะ ส่งของปุ๊บเฮาจะไทยนะคะไทยอัน รหัสนะคะรหัส การเช็คของอ่ะเช็คพัสดุให้ กับลูกค้าดูทุกคนพี่น้องบ่ต้องย่านโกงนะคะบ่ต้องย่านยายบลโกง เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วนะคะตั้งแต่บ่ถึงปีดอกแต่ว่าก็เฮ็ดมาแล้วประมาณ ครึ่งปีนะคะพี่น้อง 5-6 เดือนนะคะที่เฮา ใส่บริการให้กับ FC อยู่นี่เนาะ ยายบลก็มีหยังก็คือมาเว้ามาจามาบอกมากล่าวนะคะ รับใส่ บริการให้กับ FC ของเรานะคะเพิ่นมีตังยายบลมีแห้งก็เฮ็ดไปนะคะก็อุดหนุนช่วยเหลือเจือจุนกันไปเนาะ ปุกละ50 บาทเท่านั้นเองนะคะบ่ต้องเป็นเสียเวลา หาเครื่องมาปรุงยากเด้อขนาดอยู่บ้านนอกเฮาเองกันนะคะก็ยังซื้อกันกินละเด้บ้านยายบนก็มาซื้อเด้พี่น้อง มาซื้อกันแล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือการปรุงปลาร้านี่ปรุงปลาร้าบองแต่ละเทื่อนี่ มันใส่เวลานะคะใส่เวลาแล้วก็ใส่วัตถุดิบหลายเครื่องมันหลายเครื่องเทศมันหลายพี่น้อง ใส่สิข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม พริกป่นน้ำตาล อัน มะขามเปียก หลายๆอย่างหลายๆแนวนะคะส่วนสิ ออกมาเป็นปลาร้าบองนี่ก็เฮ็ดให้เฮาหัวหมุนเลยทีเดียว ถ้าเฮานั่นเฮาก็สั่งซื้อเอานะคะสั่งซื้อนี่คือง่ายสุดแล้วพี่น้อง นี่ถ้า2 ขีดเต็มๆนี่มันจะปิดฝาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยต้องลดลงมามิลนึงนะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ บ่เผ็ดจนเกินไปนะคะเผ็ดปานกลางพี่น้องยายบลเฮ็ดเผ็ดปานกลาง ส่วนมากก็จะเป็น คนอีสานเฮานี่แหละแต่คนไทยเพิ่นก็กินเด้เพิ่นก็สั่งเด้ ทางเหนือเนาะทางเหนือก็ต้องขอบคุณไปยังพี่วราพรนะคะแล้วก็น้องลินด้วยนะคะที่อยู่ทางเชียงรายทางเหนือเนาะ สั่งดีดีเพิ่นก็กินดีนะคะกินปลาร้าบองน่ะ ปลาร้าบองพริกปลาทูจั่งซี้เพิ่นก็สั่งดี น้องลินนี่สั่งทีนึงนี่ทีละเป็นโหลอ่ะ สั่งเทื่อละเป็นโหลอ่ะน้องลินน่ะ เชียงราย ยายบลเฮ็ดแต่ละเทื่อก็ประมาณ15 โลถึง20 โลจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็มาแบ่งใส่กระปุก แล้วก็เป็นโลเฮาก็ส่งเด้อพี่น้องเป็นโลก็ส่งนะคะ ครึ่งโลก็150 บาทนะคือครึ่งโล ครึ่งโล150 บาทนะคะถ้าโลนึงก็300นะคะ เห็นไหมน่ากินไหมล่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมล่ะน่ากินเนาะ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ฝากแน่นะคะฝาก อุดหนุนด้วย โควิดซ่านี่ผู้ใดมาเมืองไทยได้นะคะสำหรับ FC ที่อยู่เมืองนอกเนาะ สำหรับ FC ที่อยู่เมืองนอกผู้ใดเข้ามาเมืองไทยได้เด้อช่วง ปีใหม่นะคะอยากจะได้ปลาร้านะคะปลาร้าบองหรือว่าแจ่วแมงดาแจ่วปลาทูเฮาเนาะ พริกแมงดาพริกปลาทูเอาไปกินอยู่เมืองนอกนะคะก็ สั่งได้ สั่งยายบลได้นะคะสั่งแต่ว่ายายบลบ่แม่นสิส่งไปให้เมืองนอกเด้พี่น้อง ส่งให้เพิ่นอยู่เมืองไทยนี่ล่ะเพิ่นกลับมาเมืองไทยเนาะเพิ่นกลับมาได้เพิ่นเอาของไปกินได้จังซี่นะยายบลก็อยากจะ ให้เพิ่น สั่งเอาออกไปเอาไปนำจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าจะยายบลสั่งส่งไปให้เลยนั่นคือเฮาก็ บ่รับนะคะบ่รับส่งต่างประเทศนะแหม มันหลายนั่นโพดพี่น้องมันยาก ยายบลก็เลยบ่รับนะคะบ่รับส่งเมืองนอก เอาเป็นว่าผู้ใดเข้ามาเนาะอยากจะได้ อาหารอีสานเฮาเนาะแจ่วบองปลาร้าบองไปกินเมืองนอกก็สั่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สั่งแล้วก็ แพ็คดีๆ เอาใส่กระเป๋าไปนำนะคะกระเป๋าเดินทางกลับไปด้วย หรืออยากจะได้ผ้าพันคอ อยากจะได้ผ้าพันคอไปใส่อยู่เมืองนอกก็ ทักได้นะคะ สอบถามดูได้เด้อสอบถามดูได้นะคะยายบลบ่ทันมีเวลาเอามารีวิวให้เบิ่งนะคะสำหรับ FC เก่าๆนะคะ FC เก่าอะ ตั้งแต่รุ่นตะบิวเสียใหม่ๆหรือว่ารุ่นตะบิวยังบ่เสียนะคะอาจจะเห็นนะคะเห็น ผ้าพันคอที่ยายบลเฮ็ดส่งขายให้กับลูกค้าเนาะ เดี๋ยวให้มีเวลาก่อนนะยายบลจะมารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มีหลายสีนะคะมีหมวกมีหมวกด้วย มีผ้าพันคอด้วยนะคะชุดหนึ่งก็เราขายอยู่ที่800นะคะรวมค่าส่งได้นี่ บวกค่าส่งได้800นี่ในไทยนะคะไม่ใช่ต่างประเทศ ต่างประเทศยังว่าเป็นหนี้เพิ่นอยู่2ชุดอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นหนี้เพิ่นอยู่2เจ้ายังบ่ทันได้ส่งให้เพิ่นได้อยู่ เจ้าของผ้าก็จักเป็นจั่งใดบ่เห็นทักมาจักเทื่อ คุณยิ้มนะคะคุณยิ้ม เป็นจั่งใดเนาะ ประเทศเราก็ได้ เขาออกกันได้ไปบุ เอ๊ะบนเอาของใส่กล่องไว้ก็จักแม่นเราย้ายไปบ่อนใดหรือยังก็บ่รู้ จ้าหน้าซองไว้ให้เรียบร้อยจ้าหน้ากล่องไว้ให้เรียบร้อยแต่ว่าของส่งไปบ่ได้พี่น้อง เขาบ่รับ ฝากของต่างประเทศประเทศบรูไน รูไบรูไบบ่รูไบ ทำมาหากินพี่น้องเอ้ยจังน้อยก็สิได้เกี่ยวข้าวได้เด้บัดนี้ ออกพรรษาลาพระเจ้าบุญกฐินแล้วนี่ก็เริ่มลงเกี่ยวข้าวได้พี่น้อง เมื่อวันที่11นะคะจะไป ทอดกฐินที่สารคาม วันที่17นะคะเป็นกฐินรวมนะคะกฐินสามัคคีอยู่บ้านยายบลนะคะอยู่บ้านยายบลเองเลยนะ วันที่17ทอดวันที่18นะคะยามเว้นก็จะมีมหรสพนะคะมี หมอลำซิ่งนะคะมีหมอลำซิ่งแล้วก็ มีสอยดาวนะคะ หลายๆอย่างเนาะ มีสอยดาว มีตักไข่ปงไข่ปลาอีหยังประมาณนี้เนาะ ยามมื้อเว็น แล้วก็มีหมอลำซิ่งนั่นล่ะพี่น้อง วันที่ 18 ก็คือทอดนะคะ ทอดกฐิน ทอดกฐิน ถวายกฐินกันวันที่ 18 จากนั้นก็สิเป็นพุ้นละ 30 ตุลาก็จะเป็นลอยกระทงบัดนี้พี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาจัดบ่ เพิ่นยังบ่ทันได้ว่าจั่งใด อยู่บ้านนอกเฮาก็มีแต่บุญแต่ทานแหละพี่น้อง ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนี่ก็งานหลายนะคะ งานซองหลายคัก แล้วก็เดี๋ยวก็ประมาณเดือนพฤศจิกานะคะ ก็จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกัน เกี่ยวข้าวตากข้าวตากหยังกันเด้บัดนี้พี่น้อง ลมว่อยๆ เข้าสู่ฤดูหนาวซั้นเด้บาดนี้ ชีวิตบ้านๆอีสานจั่งซี้แหละพี่น้อง ทำมาหากินไป มีหยังก็เฮ็ดไปเนาะ ดิ้นรนพอประมาณนะคะ เฮาก็เฮ็ดไปตามกำลัง บ่ว่าจะเฮ็ดบุญหรือว่าบ่ว่าจะเฮ็ดงานก็แล้วแต่เนาะ เฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังที่เฮามีนะคะ ยายบลก็นี่ล่ะ เฮ็ดปลาร้าแหน่ เฮ็ดหยังแหน่ไป หอย พวกหอยพวกหยังก็ยังบ่ทันได้ว่าสิขายดอกพี่น้อง ก็สิประมาณหลังปีใหม่นะคะ สงกรานต์นี่อาจจะได้ขายนะคะ หอย สงกรานต์นี่คือสิได้ขาย แต่ว่าปีใหม่นี่บ่แน่ใจ สำหรับหอยเนาะ โอเค เอาล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจนะคะ ใครสนใจสั่งจองเข้ามาได้ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ 0982804063 นะคะ ยายบลยินดีบริการนะคะ สำหรับน้ำพริกปลาทูพริกแมงดา ให้กับลูกค้าสู่ผู้สู่คนนะคะ เอาละ คลิปนี้ยายบลก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ กะมาเว้ามาจานะคะ มาแนะนำสินค้าของเฮาที่จะขายให้กับเพื่อนๆ FC ผู้ใดสนใจนะคะ ขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ปิดโทรศัพท์กันพี่น้อง